สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาวาดรูปนั่นเองนะ นี่คือการวาดรูปครั้งแรก ที่เราจะได้ลง YouTube ความตื่นเต้นของชาติมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดรูปให้ออกมาทุเรศที่สุดไม่ใช่แหละ แต่ว่าตอนที่วาดรูปนั้นเราอาจจะไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ เพราะว่าจะทำให้ภาพเบี้ยวนั่นเอง เพราะว่าอีกแล้ว ก็เพราะว่า คือเราใช้ดินสอเราจะดูผ่านกล้อง ซึ่งกล้องมันก็จะแบบเบะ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  มันก็จะต้องวาดแบบ เอาเป็นว่าขอตัดไปตอนที่วาดรูปเสร็จแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ได้วาดเสร็จแล้วนั่นเอง ออกมาเป็นเยี่ยงนี้นะคะ ก็ได้ถึงเวลาที่จะลงดำแล้ว ใช่แล้ว ต้อง อันนี้อาจจะถ่ายให้ดูได้ แต่ว่าไม่มาประกันว่ามันจะเบี้ยวนั่นเอง โอเค โอเค ตั้งตรงๆหน่อย โอเค โอเค again โอ้ my god ปากกาติดสิวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันไม่ติดตอนนี้นะ อย่ามันไม่ติดตอนนี้นะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย พร้อม ถ่ายอยู่ ปิ้ว หรือว่าขู่เข็ญให้ปากกาใช้ได้ต่อไป ตอนมาขับปากกานั่นเอง เป็นวิธีที่ไม่มีใครสามารถทำเหมือนเราได้ เพราะเราบ้า โอเค จบปะ เราก็ตกใจกับตัวเองที่ทำไมเวลาวาดรูปผมถึงเงียบขนาดนี้ ถ้ามันเงียบเกินไปก็ต้องขอโทษ แล้วเราก็เป็นคนที่ทำอะไรไปแล้วก็ไม่ชอบที่จะลบมันทิ้ง เป็นนิสัยที่ไม่สามารถแก้ได้แล้ว ต้องขอโทษจริงๆ ที่อาจจะไม่พอใจที่เราวาดรูปนี้นะ แต่เขาบอกว่าอย่างหนึ่งรูปที่วาดตรงนี้ไม่ตั้งใจวาดเลย sorry อย่างมาก sorry เอ๊ะเสร็จแล้วยังไม่เสร็จ คือส่วนประกอบสำคัญไป ลืมถ่ายเขารู้สึกว่า ต้องมีหางตานั่นเอง อะดึบอะดึบ เอออุ้ยเต็มแล้วเขามาถ่ายตอน